ทุกคนจำดูเอนบีกันได้ไหมครับตอนนี้เจ้าตัวโดนตำรวจจีนจ้องจะเล่นจนต้องหนีออกจากประเทศหัวซุกหัวซูลมันเกิดอะไรขึ้นกับอดีตแชมป์โลกเหลืออมเลเจน์คนนี้กันเราไปชมกันเลยดีกว่าครับ ถ้ามองย้อนกลับไปเมื่อ5ปีที่แล้วครารแข่งขการแข่งขัน League of Legends World Championship ก็คงจะจำชื่อของดูเอ็นบีกันได้โดยเขาเป็นผู้เล่นชาวเกาหลีที่มาคาแข่งอยู่ในการแข่งขัน LPL หรือว่าหลีกสูงสุดของการแข่งขัน l l ของจีนโดยในปีนั้นดูเอ็นบีก็สังกัดอยู่นทีมฟันพลัสฟีนิกส์ทีมที่ได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในเต็งแชมป์ของการแข่งขัน World ปีดังกล่าวเพราะว่าผลงานตลอดทั้งปีก็เลยได้ว่ามาอย่างเหนือชั้นแถมจุดแข่งของทีมในตอนนั้นก็เป็นการที่ทีมคู่แข่งไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับแผนการเล่นของพวกเขามาก จนะนกระทั่งในท้ายที่สุดหลังจากการฟาฟันการขัดไม่ยังมากมายในรอบทิงชนะเลิศก็เป็นอันว่าทีมฟันฟลัสฟีนิกส์สาม,มารถเอาชนะทีม G2 ไปได้อย่างขาดลอยด้วยสกอร์3-0ต และก็ทําให้ฟันฟัสฟ,นฟีนิกซ์ได้ครองถ้วยแชมป์ซอมนเมนอร์ในปีนั้นไปอย่างสวยงามและในการได้แชมป์โลกในปีนั้นหนึ่งในคนที่จะไม่ให้เครดิตไม่ได้เลยนั้นก็คือดูเอนบีที่เขายอมทําทุกอย่างเพื่อให้รูปเกมของทีมโดยรวมนั้นได้เปรียบแม้ว่าตัวเองจะต้องแพ้เลนหรือถูกกดดันอย่างหนักก็ตามและแผนการล่นของเขานั้นก็ได้ผลจนทีมสามารถคว้าแชมป์ได้นั่นเองนอกจากนั้นในภายหลังแล้วเรื่องราวของดูเอนบีก็ถูกเเผยแพร่โลก์นเน็ต โดยเขาได้กล่าวว่าปี2 0 1 9เป็นปีที่เขาหมดไฟกับการแข่งขัน League of Legends ไปแล้วเพราะว่าตลอดการค้าแค่ในภูมภาคจีนมา5ปีเขาก็แทบจะไม่ได้สัมผัสกับ,กบความสำเร็จหรือแชมป์ใดๆเลยแต่โชคดีที่ภรรยาของเขาก็เป็นคนที่คอยผลักดนันและสนับสนุนให้เขายังสามารถแข่งขันเกมนี้ต่อได้และด้วยกำลังใจของคู่เป็นที่รักก็ช่วยให้เขาสามารถควา้าแชมป์โลกมาครองเป็นครั้งแรกได้สำเร็จ แน่นอนว่าคอสรรที่เกิดขึ้นนี่เองมันก็ได้ดูเอ็นบีกลายเป็นผู้เล่นต่างชาติคนแรกในลีก LPL ได้รับสัญชาติจีนแถมยังถูกยกย่องจากแฟนคลับชาวจีนให้สามารถเทียบชั้นกับเฟเกอร์ผู้เล่นระดับพระเจ้าของเกมลีกออเ e เรนจ์ได้ด้วย ถ้าว่าหลังจากที่ดูเอ็บีคว้าแชมป์โลกได้สําเร็จแล้วผ้นงานในการแข่งขันต่างๆที่ตามมามันก็ไม่ได้ดีเหมือนกับที่เขาเคยทําได้ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันใดๆที่พวกเขาลงแข่งดูเอ็บี B, ก็ไม่เคยได้สัมพัน์กับทัวร์แชมป์อีกเลยหลังจากนั้นและที่น่าใจหายไปกว่านั้นเลยก็คือการที่ทีฟันคลัสฟีนิกตกรอบแบ่งกลุ่มในการแข่งขันเวิรด์แชมเปี้ยนชิพปี2021ซึ่งมันก็ได้แฟนคลับที่ซางซุงดูเอ็นบีต่างก็มองว่าจุดน้นีนจะกลายเป็นขาลงของเจ้าตัวไปเสียแล้ว จากนั้นเขาก็เดีย้ไปร่วมทีม LNG ต่อแต่ก็อยู่ได้ไม่ถึง2ปีก็ออกจากทีมก่อนที่จะผันตัวเป็นสตรีมเมอร์อย่างเต็มรูปแบบและมันก็เหมือนกับเป็นการรีทายไปแล้วแม้ว่าเจ้าตัวจะยังไม่ได้มีการประกาศอย่างเป็นทางการก็ตามการวางมือจากการแข่งขันมาเป็นสตรีมเมอร์มันก็นําไม่ดวนบีสามารถไลฟ์สดเล่นเกมและสร้างคอนเทนต์ต่างได้อย่างอิสระแทนผู้ชมในไลฟ์ของเขาเองก็เยอะไม่ใช่น้อยเลยด้วย แถมในการแข่ขันใหญ่ๆของเกม League of Legends ทาง DNB ก็มาจอกมาไลฟ์แล้วก็วิเคราะห์การเล่นของผู้เล่นคนต่างๆและสิ่งที่หลายๆคนชอบในละอง DNB เลยนั้นก็คือการที่เขามักจะโดนแฟนจับได้ว่าแอบดูสตรีมเมื่อผู้หญิงไลฟ์สดเต้นหรือไม่ก็พูดคุยจนทำให้เขาโดนแฟนบ่นมาหลายต่อหลายครั้งแต่นั่นก็ถือเป็นสีสันที่ผู้ชมของ DNB ชอบ เกมเมอร์สายเกมเก็บเลเวลคนไหนที่รอเกม MOPG ระดับโลกอย่างไนโคลเปิดตัวตอนนี้เนี่ยเกมก็เปิดให้ลงทะเบียนล่วงหน้ากันได้แล้วเพราะตอนนี้ทางกิลฟายจับมือกับ V ีมิผู้ผลิตเกมไนโครแจกรางวัลเพิ่มขึ้นอีก2ต่อด้วยกันต่อที่ 1. คนที่ลงทะเบียนได้รับผีบสมบัติที่แจทบสุดเทพในเกมที่เพิ่มเติมจากของไนโครเองและในต่อที่2หลังลงทะเบียนก็ยังมีโอกาสได้ร,รับเงินรางวัลมูลค่ากว่า1 0 0 0 0แบาทในรูปแบบของ V ี i ิอีกด้วย แค่กดเข้าไปในลิงก์ใต้คลิปนี้กดลงทะเบียนกรอกอีเมลบนเว็บหลกักและสุดท้ายใส่เลขกระเป๋าที่ต้องการรับเงินไม่ว่าจะเป็น v m i ิ Wallet ต์ยูน่าเวลหรือ Play Wallet แค่นี้ก็เสร็จแล้วง่ายๆไม่กี่วินาทีแคมเปญมีเวลาจํากัดอย่ารอช้าไปสมัครกันเยอะๆนะครับทว่าในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา ดูเอ็นบีที่มาจอกมาไลฟ์สดอยู่เป็นประจำอยู่ๆก็หายไปอย่างยาวนานลหลายๆคนก็งงไปกรนทแทบๆว่าทําไมชายที่ออกมาไลฟ์เป็นประจำนั้นถึงได้หายไปโดยที่ไม่มีการบอกกล่าวความเป็นกังวลน,นี้ก็ทําให้นแฟนๆต่ก็คิดกันไปต่างๆนานาบางก็บอกว่าเขาป่วยบางก็บอกว่าเขานั้นอยากพักจากการไลฟ์แต่ท่ามกลางความสนใจผู้คนก็ได้มีสตรีมเมอร์ได้นักวิเคราะห์การแข่งขันอย่างคีเดวเดอออกมาไลฟ์พูดถึงสาเหตุดูเอ็นบีนั้นหายไป โดยคีเดลได้บอกว่าแพลตฟอร์มไลฟ์สตรีมของ g ีที่ดูเเป็นหน้าเป็นตาใช้ในการไลฟ์สดนั้นทางซีอของแพลตฟอร์มดังกล่าวได้ถูกจับในข้อหาฟอกเงินพร้อมกับข้อหาทําเว็บผนานและหลังจากนั้นทาง d u เอ็ก็ได้ลบวิดีโอทั้งหมดและข่าเขาของตัวเองออกไปจากแพลตฟอร์มนั้นและก็ได้กลับไปยังเกาหลีดยให้อลในเรื่องของครอบครัว แต่ว่ามันคือด้มีผู้คนตั้งข้อสังเกตว่าการกลับมายางเกาหลีในครั้งนี้ของดูเอ็นบีไม่แน่ใช้เรื่องของครอบครัวอย่างเดียวแน่ๆเพราะว่าหลังจากการสืบสวนของตำรวจจีนพวกเขาก็ได้ตั้งข้อหาซีโอคนดังกล่าวไม่ว่าจะเป็นการฟอกเงินหรือทำเว็บพน,นัตนตามที่ได้กล่าวไปก่อนหน้านี้และในแพลตฟอร์มนั้นเองก็มีสตรีมเมอร์หลายคนที่ทำการโปรโมทเว็บพนันในระหว่างที่ไลฟ์พร้อมกับกอบโกยเงินจากการโปรโมทไปได้อย่างมหาศาลซึ่งการที่ซีโอของแพลตฟอร์มไลฟ์สตรีมถูกจับ มันก็ไม่ได้มีเพียงแค่ดูเอ็นบีเท่านั้นที่ทําการลบแอญเขาออกจากเว็บดังกล่าวเพราะว่าสตรีมเมอร์ชื่อเล่าของจีนหลายๆคนเองก็ยังลบบัญเขาเช่นเดียวกันแถมบางคนเองก็ยังโดนตั้งข้อหาโปรโมทเว็บพนันอีกด้วยซึ่งจากสาเหตุนี้เองผู้คนบนโลกอินเทอร์เน็ตที่ติดตามดูเอ็นบีก็เลยมองว่าการกลับไปเกาหลีของดูเอ็นบีสาเหตุใหญ่นั้นน่าจะเป็นการหลบหนีจากการจับกลุ่มของเจ้าหน้าที่ตำรวจในประเทศจีน เพราะว่าตัวขเขาน่าจะมีเอี่ยวกับการโปรโมทเว็บพนานและก็อาจจะถูกสาวถึงตัวได้ในเร็ววันนอกจากนั้นแล้วก็ยังมีแชทของโปรเพเยอร์ในจี e ที่พูดคุยกันในเชิงล้อเลียนดูเอ็นบีถึงการกลับไปยังเกาหลีในครั้งนี้ โดยคนที่พูดหลักๆในนั้นก็จะเป็นหนิงผู้เล่นป่าและก็ยังเปดีแชมป์โลกเหลียวเลเจนในปี2018อีกด้วยซึ่งสิ่งที่ไม่หลายๆคนสงสัยกันมากกว่าเดิมเลยนั้นก็คือการที่ดู b อ็นทำการปินกลับไปยังเกาหลีในวันเดียวกับการที่ข่าวตั้งข้อหาซีอของแพลตฟอร์มซึ่งมันก็ช่างบังเอิญจนเกินไปใช่ไหมล่ะครับ แถมใน reddit เองก็ได้มีคนบอกว่า d u เอนนั้นเป็นสตรีมเมอร์คนแรกๆที่ได้รับผลประโยชน์จากการโปรโมทเว็บพนันในระหว่างที่ไลฟ์และในตอนนี้เขาก็คงไม่มีโอกาสที่จะกลับไปจีนอีกแล้วหลังจากที่กอบโกยเงินจากการโปรโมทเว็บพนันไปกว่า380ล้านบาท การออกมาเปิดเผยเรื่องราวนี้ของผู้ใช้งานดันนิกคนดังกล,างกลาง่าวก็ทำให้หลายๆคนตั้งคำถามกันมากมายว่าการชนะโวในปี2019นั้นก็น่าจะทำให้เจ้าตัวร่ำรวยมากพอแล้วแถมเขาก็มีภรรยาและก็ลูกด้วยทำไมทางภรรยาถึงไม่ห้ามปราบเรื่องของการโปรโมทและพะนันเลยยิ่งไปกว่านั้นแล้วความสงสัยของผู้คนก็ยอยัางมุงเป้าถึงไประเด็นข,ของครอบครัวของดูอันบีด้วยเพราะภรรยาของเขานั้นเป็นคนจีนในขณะที่ดูอนบีเป็นคนเกาหลี การหลบหนีของดวนบีนั้นภรรยาของเขาได้หนีไปด้วยหรือเปล่าซึ่งเรื่องราวที่เกิดขึ้นมันก็ยังทําให้หลายๆคนพยายามหาคาตอบกันอยู่และแม้ว่าเรื่องราวที่ถูกนามาเปิดเผยนั้นจะดูน่าเชื่อถือเพียงใดแต่มันก็ยังมีหลักฐานที่ออกมาพิสูจเรื่องราวนี้มีเพียงความบังเอิญที่อาจจะกลายเป็นความจริงเพียงเท่านั้นแต่อย่างไรก็ดีเราก็ต้องมาติดตามกันต่อว่าเรื่องราวในไฮสุดนั้นมันจะเป็นจริงตามที่หลายๆคนคิดหรือว่ามันจะเป็นแค่การพักสตรีมของดูเอ็นบีกันแน่ และถึงแม้ว่าเรื่องราวดราม่าของผู้โขนที่ควา้าแชมป์โลกของเกมนรืออาเลจ d นได้มันก็ไม่ได้เพียงแค่ดูเอ็นบีเท่านั้นที่ตกเป็นประเด็นได้พูดถึงเพราะก่อนหน้านี้ก็มีนักแข่งจากทีมไทเปอัศศีน์อย่างทอยส์ที่ถูกตำรวจจับกุมในข้อหาที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดจ,จนกลายไปที่พูดถึงอย่างมากในช่วงเวลานั้นและทีมฟันพลัสฟีนิกที่ดูเอ็นบีเคยสังกัดอยู่ก็เคยมีประเด็นเรื่องของการล้มมวยด้วยจนทางทีต้องฉีกสัญญาก,กับผู้เล่นที่ทำการล้มมวยในทันที และนี่ก็เป็นการแสดงให้เห็นว่าการพนันนั้นนอกจากมันจะเป็นตัวทำลายความสนุกของการแขใงข e ัรอีสปอร์ตหรือสตรีมเมอร์แล้วพวกคนที่สนับสนุนหรือโปรโมทพวกเว็บพนันก็อาจจะติดสอยห้อยตามเมื่อทางเว็บพนันถูกจับด้วยนั่นเอง แน่นอนว่าสำหรับเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับดูอันบนั้นพวกเราก็ต้องมารอดูกันต่อไปว่ามันจะเป็นอย่างไรแต่ถ้ามองในเรื่องของการแข่งขันอ e ีสปอร์ตแล้วก็ต้องยอมรับเลยว่าเขาเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่มีฝีมือรับต้นต้นเลยทีเดียวและประวัติของเขาเองก็น่าสนใจไม่น้อยซึ่งเพื่อนๆสามารถกดรับชมกันได้ในคลิปที่กำลังขึ้นอยู่ตอนนี้เลยนะครับ